คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมค่ะกับตัวรถ TOYOTA CH-R 1.8 ตัว Hybrid นะคะ ตัวนี้เป็นตัว High ตัวท็อปสุดเลยปี 2019 ค่ะ ได้เป็นสีดำมานะคะ ตัวนี้ปรับรูปแบบโฉมใหม่ ใครที่กำลังมองหา TOYOTA CH-R อยู่นะคะ คลิปนี้นะคะ สามารถติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์พาชมรถมือสองคลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมค่ะ กับรถเข้าใหม่ค่ะพี่ๆค่ะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลย เป็นแนวรถ crossover ค่ะ เครื่อง 1.8 กับ TOYOTA CH-R 1.8 Hybrid ตัว High ปี 2019 คันนี้เลขไมล์ 148,000 โลค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นรถ Hybrid นะ ส่วนใหญ่แล้วเนาะใครที่แบบต้องการรถที่แบบใช้เยอะนะคะ ตัวนี้รถไฮบริดเลขไมล์อาจจะค่อนข้างเยอะนิดนึงอยู่ที่ 148,000 โล พี่ๆค่ะแต่ก็ถือว่าระยะทางเหมาะสมนะกับตัวรถไฮบริดประหยัดค่ะ คันนี้นะคะประหยัดอัตราการประหยัดจะอยู่ที่ประมาณ 21 20 21 กิโลลิตรนะคะ ได้เป็นสีดำมาตัวนี้เป็น TOYOTA CH-R 1.8 Hybrid High ตัวท็อปสุดนะคะ ออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ 1,159,000 ก็คันนี้นะคะประหยัดไปโอ้โหเป็นล้านเลยนะ เหลือเพียงแค่ 589,000 ก็ประหยัดไปโอ้หลายบาทอยู่นะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูสภาพตัวรถได้เลยค่ะ พี่ๆค่ะ ตัวนี้ได้เป็นสีดำมาเป็นแนวรถ crossover นะคะ เป็นแนวคล้ายๆกับ hatchback 5 ประตูแต่ยกสูงขึ้นมานะเพื่อการมองวิสัยทัศน์นะคะได้ดีขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว CHR นะคะเป็นตัว Hybrid นะ เพราะว่าจะได้ตัวโลโก้ที่ได้เป็นสีฟ้าบ่งบอกว่าคันนี้เป็นตัว Hybrid คันนี้เพิ่งเข้ามาค่ะ ถ้านับจากคลิปนี้นะเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เองนะคะ มาดูไฟหน้ากันค่ะนะคะไฟหน้านะคะ ตัวนี้ได้ไฟหน้าเดิมได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Light ค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวคันนี้ปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวน้ำหนึ่งนำมารีวิวให้ได้รับชมกันอีกรอบหนึ่งด้วย มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าและที่สำคัญค่ะ ได้เซ็นเซอร์ด้านหน้ามาด้วยนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้าก็คือว่า หากโดนใกล้วัตถุต่างๆเนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าเนี่ยก็คือมีเสียงร้องออกมาเพื่อความปลอดภัยนั่นเองค่ะ ฝากระโปรงค่ะนะคะ รุ่นนี้นะฝากระโปรงสามเหลี่ยมคมต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเยอะมากมายนะ ก็เป็นแบบเว้าลงนิดนึงนะคะคันนี้ก็เดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพเพิ่มเติมให้เพราะว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาค่ะพี่ๆค่ะตัวนี้นะคะ ด้านข้างสามเหลี่ยมคมก็ได้รูปลักษณ์สวยเลยทีเดียว ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำถ้าใครนำรถออกไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลยนะ เรายินดีรับคืนเต็มจำนวนรับซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะ มาดูในส่วนของแม็กค่ะรุ่นนี้นะคะ ได้แม็กแบบลายใหม่มาค่ะ ได้เป็นสี two-tone ได้เป็นแม็กสีเงินตัดกับสีดำมาแม็ก5ลูกค่ะ คันนี้นะคะได้เป็นยางกู๊ดเยียมายางปี 2023 ด้วยนะคะดู ซุ้มล้อสักนิดหนึ่งนี่ค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถเข้าใหม่ย้ำนะคะเป็นรถเข้าใหม่ถ้านับจากการรีวิวของน้ำหนึ่งวันนี้นะเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้ตอนเย็นเองนะกระจกมองข้างได้เป็นสีดำด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะคันนี้นะคะติดคำว่า hybrid นะคะเพิ่มเติมเข้ามาภาษีพรบนะคะก็เรามีการดูแลแล้วก็ต่อให้ค่ะที่เปิดด้านนอกได้เป็นสีดำกระจกเดิมค่ะด้านข้างกระจกเดิมด้านหน้าเป็นตาโยต้า โตโยต้ากระจกเดิมค่ะนะคะคันนี้นะแล้วก็ติดคิ้วนะคะโครเมียมนี่ด้านล่างตรงนี้ให้นะคะอ่ะมาดูภายในสักนิดนึงเดี๋ยวในคลิปนี้นะคะเดี๋ยวพาดูในส่วนของโครงสร้างอยากให้มั่นใจในส่วนของตัวรถตัวน็อตต่างๆค่ะนะคะคันนี้การันตีสภาพเดิมเลยได้เป็นสีดำมาดูดุดันมาเลยนะคะส่วนด้านข้างค่ะได้แผงประตูมานะคะแล้วก็ตรงนี้แผงประตูได้มาอยู่แล้วสีดำตรงนี้เป็นสีน้ำตาลค่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นหนังเดินตะเข็บตรงนี้นิดนึงนะคะร่องรอยตำหนิเล็กๆน้อยๆค่ะจะอยู่ตรงนี้นิดนึงค่ะพี่ๆค่ะไม่ได้มีผลในการขับขี่ค่ะนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็ได้เป็นสีน้ำตาลมานะนี่จะเป็นพลาสติกนะคะและตรงนี้กระจกนะคะเป็นกระจกไฟฟ้าแต่ว่าจะเป็นออโต้นะคะก็ได้ทั้ง4บานเลยตรงนี้ก็มีช่องเก็บใส่แก้วน้ำนะคะแล้วก็ตรงประตูไม่มีรอยบุบไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวค่ะไม่มีชนหนักมีตรงนี้นะคะแผ่นเพจปี 2019 ตัวน็อตต่างๆการันตีสภาพเดิมสวยค่ะหากนำรถออกไปและเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังค่ะพี่ๆค่ะนำหลักฐานมาได้เลยเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนอ่ะมาดูรอยเมคอาร์ตตรงนี้กันดีกว่าพี่ๆค่ะรอยเมคอาร์ตด้านข้างสวยมากๆนะคะนี่นะคะรอยคมนะคะนี่ สนใจเข้ามาดูสภาพรถได้เลยถ้าใครแบบ หาข้อมูลมาแล้วน้ำหนึ่งเข้าใจอันนี้คือพอรู้แหละถ้าลูกค้าสนใจรถรุ่นไหนอาจจะหาข้อมูลมาคร่าวๆแล้วแต่ว่าก็อยากได้ความมั่นใจในส่วนของโครงสร้างหรือว่าสภาพรถใช่ไหมนะคะคันนี้นะคะการันตีมั่นใจได้เลยค่ะได้เป็นเบาะหนังนะคะและตรงนี้ก็มีระบายอากาศด้วยปกติแล้วเนี่ยเบาะหนังส่วนใหญ่แล้วเบาะหนังเนี่ยเขาอาจข้อดีของเขาทำความสะอาดได้ง่ายอีกอย่างหนึ่งคือแต่เขาอาจจะอมความร้อนแต่ว่าเบาะหนังอันนี้นะคะเขาทำมาเพื่อระบายความร้อนได้ดีอีกด้วยนะคะมีการระบายความร้อนเพิ่มเข้ามาค่ะคอนโซลด้านหน้านะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะก็ตัดกับวัสดุสีเทาตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะคะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกค่ะภายในก็ดูหรูหราเพิ่มเติมเข้ามานะคะถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูสภาพตัวรถได้เลย มาดูด้านหลังกันต่อนะคะห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะก็ถือว่า น้ำหนึ่งคิดว่ากว้างนะแต่ว่าดูในเรื่องของรูปทรงตัวรถเนี่ยแล้วก็ดูข้างในเนี่ยเขาจะคุมโทนเป็นสีดำอาจจะมองแบบว่าแคบเนาะแต่ว่าคันนี้คือถ้าเรานั่งเนี่ยกระจกเขาอาจจะอยู่สูงนิดหนึ่งนะคะกระจกอาจจะอยู่สูงนิดหนึ่งนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวหนึ่งขอปรับไมค์ นิดนึงก่อน ปรับไม้นิดนึงก่อน อ่ะ นี่ ตัวนี้นะคะ ตาโตโยต้านะคะ เดิมนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแผงประตูสีดำนะคะ ด้านในค่ะที่เปิดด้านในก็ได้เป็นสีเงินค่ะ แล้วตรงนี้ก็ได้เป็นสีน้ำตาลนะคะ นี่กระจกนะคะได้เป็นออโต้นะคะเป็นอัตโนมัติเป็นไฟฟ้าแล้วก็เป็นออโต้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็ใส่แก้วน้ำได้นะคะ ก็มีช่องใส่แก้วน้ำให้นะคะ แต่ต้องหาแก้วที่แบบพอดีกับ ตรงนี้หน่อยนะคะ ขวดน้ำอ่ะได้อ่ะขวดน้ำได้อยู่นะคะอันนี้ก็คือภายในแล้วก็ดูตัวรอยเมคอาร์ตค่ะ นี่นะคะ ให้ดูรอยเมคอาร์ตค่ะ ด้านข้างคันนี้นะคะ จะบอกเลยว่าไม่ช้ำแล้วก็เป็นรถที่ สภาพเนี่ยค่ะให้ดูเลยนะคะ รอยเมคอาร์ตตรงนี้จะเป็นรอยโรบอกนะคะ ที่เขาคีบจะต้องมีซ้ายขวานะคะไอตัวรอยตรงนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในอีกสักนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอเปิดลิ้นชักดูข้อมูลรถสักนิดหนึ่ง คู่มือนะคะ ก็มีมาให้ครบนะคะ อันนี้เป็นภาษีเก่าอยู่นะคะ แล้วก็ ด้านหน้าที่ติดนี้จะเป็นปี 68 แล้ว เป็นปี 68 แล้วนะคะ ก็คู่มือนะคะ ก็มีให้ครบเลยนะคะ สนใจยังไงก็สามารถเข้ามาดูสภาพตัวรถได้นะคะ เข้ามาดูสภาพตัวรถได้อ่ะมาดูล้อด้านหลังกันค่ะในส่วนของล้อด้านหลังนะคะ ก็เป็นดิสเบรก4ล้อเลยแม็ก5รูค่ะ โลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนนะคะ ก็ได้เป็นยางกู๊ดเยียร์เนาะปี 2023 ค่ะพี่ๆค่ะ ส่วนด้านท้ายสันเหลี่ยมคมด้านท้ายค่ะนี่ นะ ก็ ระบบ ไล่ฝ้าด้านหลังนะคะ ตาโตโยต้าด้านหลัง ตัวนี้นะคะ เสารับสัญญาณนะคะ ได้เป็นแบบครีบฉลามนะคะ หรือว่าเป็นแบบ shark fin นั่นเอง นี่นะคะ ด้านหลังสปอยเลอร์นะคะ ด้านท้าย แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยด้านหลังด้วยนะคะ ได้เซ็นเซอร์ถอยด้านหลังมาด้วยนี่ค่ะ ไฟท้ายนะคะ เดิมสวยค่ะ สนใจคันนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ 0961984963 ค่ะ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้ท้ายอาจจะแบบค่อนข้างหนักนิดนึงนะอาจจะค่อนข้างหนักนิดนึง ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็ถือว่ากว้างกว้างมากเลยนะ ก็มีฉากกั้นให้นะคะ รถ รุ่นแนว crossover หรือออกแนวเป็นเหมือน hatchback เนี่ย ก็คือห้องเก็บสัมภาระกับห้องผู้โดยสารนะคะ ก็เหมือนแบบจะทะลุหากันได้นะคะ ถ้าถอดตรงนี้ออกนะ ตรงนี้เป็นฉากกั้นสามารถถอดได้ค่ะนะสามารถถอดได้แต่เนี้ยคันนี้คือมีมาให้ครบเลยนะมีมาให้ครบเลยอ่ะเปิดด้านท้ายดู ชุดอุปกรณ์เครื่องมือ แม่แรงนะคะ รุ่นนี้จะไม่ได้มียางอะไหล่ให้จะเป็นอุปกรณ์ปะยางฉุกเฉินมาให้นะคะนี่ค่ะให้ดูด้านหลังต่างๆ สนใจไงทักมาดูสภาพตัวรถได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น hybrid นะคะ 1.8 CHR เป็นตัว hybrid ด้วย ด้านท้ายมีเซ็นเซอร์ ด้านท้ายมาด้วยก็คือหากเราถอย เกือบใกล้วัตถุ อะไรสักอย่างนะคะ เขาก็จะมีเซ็นเซอร์เตือนนะคะ เป็นเซ็นเซอร์ถอยนี่ค่ะช่วงล่าง เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้ช่วงล่างยังเขลออยู่นะ ยังไม่ได้เก็บงานนะคะคันนี้ย้ำนะ เป็นรถเข้าใหม่รอการเก็บงาน รอการปรับสภาพค่ะให้ดูแม็ก ดิสเบรก4ล้อเลยนะคะแม็ก5ลูกค่ะนะคะแม็กก็ได้เป็นสี two-tone เปิดนิดนึงกระจกเดิมรอบคันค่ะ นี่ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ อันนี้ย้อนแสงนิดนึงสนใจก็สามารถเข้ามาดูสภาพตัวรถได้เลยได้เป็นเบาะหนังเรียบตึงเลยมาดูฝั่งนี้น้ำหนึ่ง เปิดให้ดูฝั่งนี้เนี่ยค่ะเห็นไหมเขาก็จะมีรอย เหมือนเป็นรอยโรบอกค่ะเขาจะคีบซ้ายขวานะคะ นี่ค่ะนี่ให้ดูรอยเมคอัพต่างๆนี่ รถนี่คือมั่นใจในส่วนของโครงสร้างตัวรถได้เลยรับประกันค่ะถ้านำรถออกไปแล้วเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานเข้ามาได้เลยเรายินดีนะคะรับซื้อคืนเต็มจำนวนอันนี้คือแผงประตู สนใจยังไงทักมาได้นะคะกับ TOYOTA CHR นะคะแล้วก็ได้กุญแจแบบ Smart Keyless ด้วยนี่เห็นไหมนะคะ แค่ล้วงเข้าไปนะคะเขาจะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้นะคะหรือว่าถ้าล็อกก็คือกดแค่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะเขาก็จะปิดแล้วนะคะนี่ก็คือเปิดไม่ได้แล้วนะแต่ว่าถ้าจะเปิดนะคะก็แต่กุญแจต้องอยู่ใกล้ๆนะคะถ้ากุญแจไม่อยู่ใกล้ๆก็ไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะแล้วก็ตรงนี้นะคะมี นี่ค่ะ Blind Spot Monitor นะคะ ซ้ายขวาเลยก็คือเวลาเราสวนกับรถนะก็คือจะบอกว่าเราสวนมีมุมอับนะคะเขาก็จะเตือนสัญญาณไฟให้ และในส่วนของภายในผู้โดยสารแล้วมาดูห้อง ตรงที่คนขับกันบ้างพวงมาลัยค่ะนะคะมีฟังก์ชันซ้ายขวานะคะมี Cruise Control นะคะตัวล็อกความเร็วแล้วก็มีตัวเบรกให้ด้วยนะคะถ้าสมมุติว่าเรา จะชนแล้วอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีระบบเบรกอัตโนมัติก่อนการชนให้ด้วยนะคะพวงมาลัยมีฟังก์ชันซ้ายขวาค่ะเป็น multifunction นะคะมีบลูทูธด้วยนะคะตัวนี้ก็ให้ option ในเรื่องของความปลอดภัยมาครบไม่พอนะคะแถม ให้ option ในเรื่องของความปลอดภัยเพิ่มขึ้นมาอีกคันนี้ได้เป็นปุ่ม Push Start นะคะเป็นปุ่ม Push Start นี่นะคะ มาดูแผงประตูฝั่งนี้กันก่อน กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ปรับไฟฟ้าค่ะนะคะ กระจกทั้ง 4 บานเป็นกระจกไฟฟ้าก็จริง แล้วก็เป็นแบบ all auto ด้วยนะคะ เป็นแบบ all auto ด้วย นี่ค่ะ มีปุ่มดันหลังให้ด้วยนะคะ มีปุ่มดันหลังนี่นะคะ ดันหลังตรงนี้นะคะ ไม่ปวดเมื่อยหลังแน่นอนค่ะ แถมเป็นเบาะหนังก็จริงแต่ระบายความร้อนได้ดีนะคะ แต่รุ่น CHR เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ให้เป็นออปชันในเรื่องของเบาะไฟฟ้านะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะ แต่จะได้เป็นเบาะแบบ manual แต่มีตัวปรับดันหลังแบบไฟฟ้าให้นะคะ มี cruise control ให้ค่ะพี่ๆค่ะนะภายในจะบอกว่ารถรุ่นนี้ขับสนุก เพราะว่าช่วงล่างได้เป็นแบบ TNGA เป็นช่วงล่างที่แบบว่าเกาะติดถนนได้ดี แล้วก็โครงสร้างแข็งแกร่งค่ะนะคะรถเอาพวกที่เขาวิ่งแนวแรลลี่เขาก็ไปวิ่งแข่งแรลลี่กันนะขับสนุกค่ะในเรื่องของการขับนะขับสนุกจริงๆ แล้วก็ช่วงนี้นะฝุ่นเยอะใช่ไหมแอร์ค่ะเป็นแอร์แบบ nanoe นะคะเป็นแอร์แบบระบบ nanoe ป้องกันโหตัวนี้นะคะคุ้มค่าถึงบอกไงให้ระบบความปลอดภัยได้ดีมากๆค่ะ ตัวนี้นะคะก็มีปรับ Eco นะคะแอร์เป็นแบบ Duo ด้วยนะคะ ปรับแยกอิสระซ้ายขวานะคะ เป็นแบบระบบ nanoe ด้วยนะคะ เป็นแอร์ออโต้ค่ะ หน้าจอ touch screen นะคะ เป็นเบรกมือไฟฟ้าพร้อมเบรกโหนะคะ ตัวนี้เป็นปุ่มสตาร์ทเนาะเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทค่ะ เป็นตัวไฮบริดนะคะ ก็ใครที่แบบอาจจะไม่ชินนิดนึงเพราะปกติเราสตาร์ทรถเครื่องจะทำงานใช่ไหมแต่ว่าไฮบริดเนี่ย ตอนแรกเนี่ยอาจจะยังไม่ทำงานพี่คะนะคะ แล้วก็สักพักหนึ่งก็จะมีเสียงเครื่อง มันอาจจะดูเหมือนดังขึ้นมานิดนึง แต่จริงๆแล้วอ่ะระบบไฮบริดจะเป็นประมาณนี้ อ่ะนี่ หน้าจอแบบทัชสกรีน นี่นะคะ เป็นปุ่ม สัมผัสแบบทัชสกรีนนะคะ เดี๋ยวลดเสียงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> คอนโซลด้านหน้าค่ะ นี่การันตีสภาพเดิมใครที่มองหา ตัวนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะ เป็นรถเข้าใหม่สภาพยังสวยขนาดนี้เลยพี่คะ ถ้าล้างทำความสะอาดสภาพจะสวยขนาดไหนนะ ตัวนี้กระจกมองหลังเป็นแบบออโต้นะคะ มีไฟด้านหน้า มีไฟตรงกลางค่ะพี่ๆคะนะคะ และตรงนี้นะคะที่บังแดดก็มี ไฟให้ด้วยนะคะ ก็มีทั้งสองฝั่งให้เลยนะคะ แล้วก็เพดานนี่เครื่องทำงานแล้วนะคะ แล้วก็เพดานนะคะ ก็ได้เป็นสีเทาดำนะคะ ก็เป็นสีดำ ภายในเขาอาจจะดูมืดดูทรงสปอร์ตแนวมืดหน่อยนะคะ แล้วกระจกด้านข้างเขาจะดูสูงหน่อยพี่ๆคะแต่จะบอกว่าคนขับนี่ขับสนุกมากๆ เพราะช่วงล่างแบบดีมากนะคะ รถรุ่นนี้ แล้วก็ไฮบริดนี่คือประหยัดน้ำมันมากๆเลย ก็อยู่ประมาณ 20-21 กิโลลิตรนะคะ ถ้าประมาณนี้นะ ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นนะ 1.8 ตัวนี้เป็นตัว high ถือว่าเป็นตัวท็อปเลย สนใจยังไงทักหาน้ำหนึ่งได้นะคะ
1 150961984963 รองรับน้ำมันนะคะE20 แล้วก็บรรจุน้ำมันจะอยู่ประมาณ 23 20 43 ไม่ใช่ 23 43 ลิตรอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้าค่ะ การันตีสภาพเดิมพี่ๆค่ะดูตัวน็อตต่างๆ สนใจยังไงก็สามารถเข้ามาดูสภาพตัวรถได้เลยนะคะ ตัวนี้ได้เป็นสีดำก็ใครที่แบบกำลังตัดสินใจนะคะ ชอบแนวรถแบบว่ารุ่นที่แบบมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะนี่ค่ะ ตัวCHR นะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองเลยนะคะ เป็นรูปทรงที่ไม่เหมือนใคร อ่ะมา ดู ห้องเครื่องกันบ้าง มาเริ่มจาก ฝากระโปรงก่อนแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงสวยงามมากนะคะมกอยู่ครบชัดเจน สติกเกอร์คำเตือนนะคะ อยู่ครบนี่ค่ะ ข้อควรระวังก็อยู่ครบชัดเจนตัวน็อตต่างๆ ด้านข้าง สนใจยังไงทักมาไฟด้านหน้าไฟเดิมค่ะ คานด้านหน้า นะคะ ไทยโคยิโตะเดิมแท้จากโรงงาน นี่นะคะ สนใจยังไงก็สามารถเข้ามาดูสภาพตัวรถได้ คันนี้นะคะก็ถ้าเป็นไฮบริดออกจากห้างป้ายแดงมาเนี่ย ก็คือเขาจะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่ 10 ปี ไม่จำกัดระยะทาง ไม่จำกัดระยะทางนะคะ อันนี้ปี 2019 ค่ะ ก็ใช้ได้นานอยู่นะ เขากำลังมีการปรับปรุงในส่วนของตรงนี้เนาะ ในเรื่องของแบต ในเรื่องของตัวรถไฮบริดเนาะ ก็ถ้าใครขับ Prius นี่คือก็ยังทนถึกมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูสภาพตัวรถส่วนของ CHR ได้ คันนี้เป็น TOYOTA CHR 1.8 Hybrid ตัว High ตัวท็อปสุดนะคะ ปี 2019 เลขไมล์ 148,000 โลค่ะ เลขไมล์ถือว่าระยะทางเหมาะสมนะ เพราะว่าคนที่ใช้ไฮบริดเนี่ยเขาต้องการใช้รถอยู่แล้วนะคะ เลขไมล์อาจ จะดูมากเป็นมากนิดนึงนะคะ แต่ว่าในเรื่องของอัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ยก็ถือว่าประหยัดมากๆเลย ตัวนี้รองรับ E20 ค่ะ บรรจุถังน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 43 ลิตรนะคะ พี่ๆค่ะ ใครสนใจสามารถเข้ามาทดลองขับได้ถ้าใครตัดสินใจอยู่นะคะ หรือว่าแอดไลน์หาน้ำหนึ่งได้ค่ะ 0961984963 ค่ะ เครดิตดีนะคะ อัพจัดยอดเต็มสามารถที่จะดันฟรีดาวน์ได้ คันนี้ 589,000 นะคะ ย้ำนะคะ 589,000 ถ้าออกจากป้ายแดงเลยนะ คันนี้จะอยู่ที่ 1,159,000 ก็ถือว่าประหยัดไปเยอะมากๆ เช่นเดียวกัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 10,000 10,500 16,000 ประมาณนี้ เครดิตดีอัพจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้ แต่ว่าถ้าใครแบบจะดาวน์ขั้นต่ำนะ 2-3 หมื่นดาวน์ได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าจะดาวน์มากกว่านี้ก็จะผ่อนถูกลงนะคะ ผ่อนถูกลงค่ะ พี่ขาจัดยอดเต็มสามารถที่จะดันฟรีดาวน์ได้สนใจยังไงทักมาได้เลยนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนค่ะ จะเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ